Blox Fruits กันนะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาหาอะไรทำที่เกาะน้ำแข็งนะ เอ้ย เปิดหาขี้ทำไมเนี่ยเอาไปรับ quest ไปรับ quest มาต่อสู้ดีกว่า ไปฆ่าบอสกันดีกว่า ฆ่าบอสน้ำแข็งเฉยๆนะฆ่าเล่นๆนะ ถ้ามันยังไม่ได้เกิดก็เดี๋ยวค่อยฆ่าก็ได้ เดี๋ยวไปเล่นนอกรอบอ่ะเดี๋ยวไปเล่นทีหลัง เดี๋ยวค่อยฆ่าบอสทีหลังอ่ะ เออ นั่นแหละ <coughs> ถ้าได้ยินเสียงผม <coughs> บ่อยนี่ก็ไม่ว่าอะไรครับ เสลดล้วนๆ โอเค โอเค ชึบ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  โอเค ถึงหน้าปราสาทแล้ว อันนี้อะไรนะ ไอ้ที่ใช้ผลน้ำแข็งในเรื่องนั้นอะโจรสลัดอะไรนะ ที่ใช้ผลน้ำแข็งอะ มาดูกันว่าระยะนี้พลังผมจะโดนหรือเปล่า เอ้าลืมใส่ฮาคิ โดน โดนไหม นี่อย่าบอกนะว่าไม่โดนอะ มา โป้งเปิดไปก่อนเลยหนีก่อน <coughs> ผมจะเยี่ยมนะ ไม่เยี่ยมดีกว่า อ๋อโดนอีกแล้ว โอ้ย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 เจ็บเว้ย sorry I บ่ฮู้อีริ <coughs> รอดอยู่ รอดอยู่ ไอ้นี่มันแข็งแกร่งมาก โอ้โห โอ้โห กูจะตาย stop stop หนีก่อน โอ้โห สุดยอดเลย ไอ้พวกตัวนี้นี่ เอาไปกิน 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 เจ็บนะเนี่ย โอ้ยหมายถึงผมเนี่ยแหละเจ็บ เจ็บมากโอ้ย เอาหาย มันอยู่ใต้พื้น มันไปอยู่ได้ยังไงวะ ไม่เอานะเว้ย ถ้าบั๊กนี่เรียบร้อยเลยนะ เออ อัดไป เออ เอาไป เฮ้ย ไปรีเลือดก่อน ไปรีเลือดดีกว่า จะไปรีเลือดแล้ว <coughs> ขึ้นมาด้านบนก่อนมันถึงจะตาม โอ้ my god Oh my gosh Oh my god No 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 โอเคนี่นี่นี่ <coughs> ฆ่าบอสตัวเดียวทั้งคลิปเลยมั้งเนี่ย มา ออกมา ปั๊ม <coughs> โอเค เฮ้ยเอาไปกิน ซัว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ โอ๊ย โอ๊ยเนาะ no no เออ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 โอ๊ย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 นี่นี่นี่เลือดมันเหลืออยู่แค่นิดเดียวเอง โอ้โหยโดนแต่ท่านี้จนจะตายอยู่แล้วเนี่ย ฮะใช้ผลน้ำแข็งเหรอ โอ้โอ้โอ้ยเจ็บเนาะ เจ็บจังเลย โอเค โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนีไปไกลๆโอ้ยโอ้ยเจ็บรีเลือดก่อน รีเลือดโอ้โอ้ย ถ้าลงมาอย่างนี้ ล่อมันออกมาก่อน แล้วเราก็จะใช้ skill นี้ใส่มัน ปั๊มเรียบร้อยได้กุญแจไหม อะไรเนี่ยกุญแจอะไรอะ อะไรวะ ผมได้กุญแจอะไรเนี่ยท่านผู้ชม ทำไมอยู่ดีๆได้กุญแจ <coughs> มันคือกุญแจอะไร <coughs> โอ้ย นี่ไงนี่ไง กดดิ สีฟ้าเหรอ เอาไปเปิดกล่องตรงนี้ไหมไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ โอ้ไม่ใช่อ่ะโอ้ยโอ้ย มันคือกล่องอะไรวะท่านผู้ชม โอเค ช่างมันช่างมัน อ๋อรู้แล้วมันเป็น กุญแจประตูอันนี้ แล้วผมจะทิ้งมันยังไงเนี่ย ได้แล้ว โอเค รอแล้วเหรอ ยังเหลือเวลานานอยู่ แหมไอ้บอสน้ำแข็งนี่มันกระโปงจริงอะไรเนี่ยมีคนโอ้โหคุยกัน สุดยอดไปอะ ฮึบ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  อ๋อแล้ว โอเค เปิดค่าพลังอ๋อ เอาไปเอาไป โอเค โอเค เอ้าที่รับ quest หาย นั่นไงนั่นไงนั่นไงลืมลืมลืม ตัวที่สอง <coughs> ไอ้พวกนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย หรือว่าสไลด์ได้ถึง ว้าวอะไรเยอะนะเนี่ย ไม่ใช่นะ นี่ไม่ใช่ เอ้าเกะกะฮะ เกะกะเหรอ เกะกะก็เสร็จดิครับ เอาหัวนะ ไอ้พวกนั้นมันอยู่ทางไหนอ่ะ อยู่ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ อยู่ตรงไหนเนี่ยขี้เกียจหา โอ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่ทำแม่งอะ quest นี้เนี่ย ยืนยันโอเคแล้ว quest แล้ว ไอ้พวกแว่นตาที่ใส่แว่นตาดำ โอ้โห โอเคโอเคเราจะไม่ยุ่งอ่ะ มันอยู่ทางนี้นะผมจำได้ โอเค อันนี้เวลาเท่าไหร่ละ6 นาที6 นาที ผ่อนไปไวมาก นี่แหละ quest เราทำอันนี้ให้เสร็จแล้วค่อยปิดคลิป หรือว่าจะปิดตัดเอา โอ้โหแป๊บนะท่านผู้ชม แป๊บแป๊บแป๊บ
พ่อเวลาขี่รถไปพ่อไปอันยิงไก่อยู่นะยายไทย เอาที่ไปให้พ่อบอกกับเอาเร็ว
บอกเอา สายฟัน โอ้โห ถ้ากูไม่อัพดีๆนี่แบบ ถ้าฟันไม่เข้าแหละ ดูดิ ไม่ คือผมไม่ใช่สายดาบไง คือพี่บิ๊กคิงอัพแต่สายอะไรก็ไม่รู้ ช่างเถอะ มา สาย Blox Fruits ก็ไม่เก่ง โอ้ยงั้นใช้หมัดไปแล้วกัน สายหมัดโอ้โหแม่งตีโคตรแรง แม่งได้หน่วยสิบร้อยพันหมื่น แม่งได้60,000 XP ไอสัตว์ ได้โคตรเยอะ ไป ฟาร์ม สายฟาร์มนี่เหมาะมาก ดาบลิงโงคุเนี่ย <coughs> เข้าไปเรื่อยๆ ได้ key ไหม เฮ้ยอันไม่ใช่ มันต้องมีเพิ่มอีกสิ <coughs> งั้น บง เอา เยเร เร โอ้โห ทุ่มสุดพลังอะ ไม่ต้องเปิดหาคีย์ก็ได้นะ จริงๆการต่อสู้อะ <coughs> ได้ทั้ง เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมขออภัยที่เงียบ เอ้ย เอ้ย พอเดี๋ยวตัดฉากเลยแล้วกัน ไปตอนที่ผมได้เงิน เอาละในๆก็เหลือตัวสุดท้ายละ อย่า ปิดคลิปได้ตัวสุดท้ายเลยแล้วกัน โป้ง เป็นไง โอ้ท่านผู้ชม อัพค่าพลังดาบ โอเค เป็นไง สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ กดแชร์กันเยอะๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จบคลิป